52 นะครับ ข้อนี้บอกว่าการสั่นแบบ Simple Harmonic อย่างง่ายนะครับ ของมวลที่ติดปลายสปริงในแนวราบแกน x ถ้าตำแหน่งสมดุลอยู่ที่ x เท่ากับ 0 นะครับ เมื่อมวลอยู่ตำแหน่งที่เป็นค่าบวก ค่าความเร็วและความเร่งจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาวาดรูปก่อนนะครับ เพื่อที่จะอธิบายโจทย์ข้อนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ การสั่นแบบ Simple Harmonic เนี่ยนะครับที่มีมวลติดอยู่กับสปริงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวครูวาดมวลติดเอาไว้นะครับ มวลติดเอาไว้ ทีนี้เขาบอกว่ายังไงต่อ เขาบอกว่า ถ้าตำแหน่งสมดุลอยู่ที่ x เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้เป็นแกน x นะ เดี๋ยวครูกำหนดตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นตำแหน่งที่x เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้คือตำแหน่งสมดุล คำว่าสมดุลหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าเราไม่ได้ยืดสปริงออกนั่นแหละนักเรียน คือมันเป็น สภาวะที่สปริงมันถูกวางไว้เฉยๆนะครับ มันก็จะไม่ยืดไม่หดใช่ไหมครับ ก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่ ก็เลยเรียกว่าตำแหน่งสมดุลนะครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงอะไร แสดงให้เห็นว่า เมื่อมวลอยู่ตำแหน่งที่มีค่าเป็นบวก หมายความว่าเรายืดเนี่ยจากเดิมที่มันมีตำแหน่ง x เท่ากับ 0 เรายืดออกมาฝั่งนี้ นะครับ เรายืดตัวสปริงเนี่ยออกมานะครับ เมื่อเรายืดตัวสปริงออกมาเนี่ยเขาถามว่าค่าความเร็วและความเร่งจะเป็นอย่างไร นะครับ ก่อนอื่น เราพิจารณาทีละตัว นักเรียนคิดว่าถ้าเกิดว่า เราปล่อยสปริง นะครับ เราปล่อยสปริงปุ๊บเนี่ย ความเร็ว ตัวความถี่ในการสั่นเนี่ยนะครับ มันจะสั่นเร็วขึ้นหรือว่าจะสั่นช้าลงเรื่อยๆ ประเด็นแรกก่อนนะคำตอบก็คือสปริงเนี่ยมันจะดีดไปดีดกลับเนี่ยช้าลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ เมื่อมันดีดไปดีดกลับช้าลงนั่นแสดงให้เห็นถึงอะไรครับ แสดงให้เห็นถึงว่า ตัว ความเร่งนั้นมันติดลบนั่นเองนะครับ คือความเร็วในการดีดไปดีดกลับเนี่ยมันจะช้าลงเรื่อยๆช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งกลับมาอยู่ตำแหน่งสมดุลถูกต้องไหมนั่นก็หมายความว่าความเร่งนั้นมันจะติดลบไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เรามาดูความเร็ว ความเร็วเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ การที่ความเร็วจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะนั้นเนี่ยความเร็วมันดีดไปดีดมาด้านx ฝั่งนี้หรือว่าดีดมาด้านนี้ นะครับถ้ามาด้านนี้ก็หมายความว่าความเร็วมันเป็นอะไร ความเร็วเป็นบวกนะครับ ถ้าเกิดมาด้านนี้ก็หมายถึงความเร็วมันเป็นลบนั่นเอง ดังนั้นความเร็วเนี่ยจะเป็นได้ทั้งบวกและลบ แต่ที่เราทราบแน่ๆความเร่งนี่จะต้องเป็นลบแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงเรื่อยๆนั่นเอง นะครับ ในนี้ ข้อไหนที่ถูกข้อที่ถูกก็คือข้อที่3นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมความเร่งเป็นลบเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเคลื่อนที่มันจะช้าลงเรื่อยๆนะครับความเร็วมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ถูกต้องขึ้นอยู่กับว่ามันเคลื่อนที่ไปด้านไหนนะครับถ้าเกิดว่าจังหวะที่มันเคลื่อนที่เข้าปุ๊บ เคลื่อนที่เข้ามาปุ๊บตรงนี้นะครับคือดึงไปด้านเดียวกับสปริงที่ดึงไปตรงนี้ก็จะมีผลทำให้มันเป็นบวกแต่ถ้าจังหวะที่มันเคลื่อนที่ออกมาเนี่ยก็คือมันจะพยายาม ยื้อดึงออกไปเนี่ยมันก็จะยากใช่ไหมครับดังนั้นความเร็วมันก็เป็นลบนั่นเองนะครับมันขึ้นอยู่กับทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับว่าจะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับคำตอบที่ถูกก็คือข้อ3นะครับที่เราทราบได้แน่เลยความเร่งจะต้องเป็นลบแน่นอนเพราะว่ามันช้าลงเรื่อยๆ นะครับก็เลยตอบข้อ3นะสำหรับข้อนี้ ไม่ยากนะครับไม่ได้คำนวณอะไรเลย ต่อไปนะครับ ข้อ53นะครับข้อนี้บอกว่าปล่อยวัตถุมวลเท่ากัน2ชิ้นพร้อมๆกันวัตถุ1ปล่อยให้ตกถึงพื้นในแนวดิ่งส่วนอีกวัตถุ1ปล่อยให้ไถลตามพื้นเอียงที่ไร้แรงเสียดทานที่มันมีระดับความสูงเท่ากันนะครับปริมาณใดบ้างของวัตถุที่มีค่าเท่ากัน นะครับ ข้อที่1บอกว่า เวลาที่ใช้ในการตกพื้นข้อที่2ความเร็วขณะตกพื้นข้อที่3โมเมนตัมเท่ากันขณะตกพื้นข้อที่4แรงสุทธิที่กระทำต่อวัตถุเท่ากันข้อที่5อัตราเร็วขณะตกถึงพื้นเท่ากันนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูก่อนนะมันจะมี2กรณีใช่ไหมอันนี้คือกรณีที่1นี่คือกรณีที่2แล้วกันเดี๋ยวครูจะพิสูจน์ให้ดูทีละ ข้อนะครับตัวที่1นะครับข้อที่1ที่บอกว่าวัตถุ ปล่อย2ชิ้นเท่ากันปล่อยให้ตกแนวดิ่งกับให้ไถลลงตามพื้นกรณีที่2จะเป็นไถลลงตามพื้นแบบนี้ใช่ไหม กรณีที่1ก็คือปล่อยให้ตก จากแนวดิ่งก็คือตกลงมาเลย ตรงนี้ นะครับ อันแรกเรามาดูกันก่อนว่าเวลาเนี่ยเท่ากันไหมถ้าเป็นการตกแบบนี้กรณีที่1คือเวลานะครับ กรณีที่1เวลาเนี่ยเราจะเทียบจากอะไรเราจะเทียบจากสูตรนะครับที่ว่าs เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2นะครับat กำลัง2นะครับเสร็จปุ๊บเราก็มาดูนะครับระยะทางเนี่ย นะครับ มันก็คือความสูงที่ตกลงมาใช่ไหมครับหรือคือค่า h ut นะครับตอนที่เราปล่อยเนี่ยนะครับก็คือความเร็วต้นเป็น0นะครับ ถูกต้องไหมความเร็วต้นเป็น0นะครับเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะได้ว่า เศษ1ส่วน2 at กำลัง2ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัว h ตรงนี้นะครับ ก็จะ ย้ายข้างมานะครับ แล้วเราก็หา t นะครับ เราก็จะได้สูตรออกมาว่านะครับ ตัวครูจะย้ายข้างนะ เอา 2 ไปคูณนะครับ ทีละขั้นเพื่อจะให้มันเหลือ t กำลัง2เหลือ t กำลัง2ตัวเดียวนะ มันก็จะได้เป็น 2h หารด้วย a นะครับ ซึ่ง a ความเร่งตรงนี้ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมที่ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือก็คือค่า g นั่นเอง นะครับ ตามทันนะ a ตรงนี้ครูเปลี่ยนเป็น g นะครับมันคูณอยู่ครูย้ายไปหาร h นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้ฝั่งนี้เป็น t กำลัง2ใช่ไหมครับ แต่ว่าครูต้องการ t เดียวครูก็ติด square root เข้าไป ก็จะได้ square root 2 h ส่วน g ตามทันนะตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราไปหาเวลาของกรณีที่ 2 ครับทีนี้ กรณีที่2เวลาเราจะหา เวลาเนี่ยนะครับ แน่นอนมันไม่ได้เป็นการตกมาในแนวดิ่งปกตินะครับ ดังนั้นเราจะต้องไปหาค่าความเร่งก่อน นะครับ กรณีที่ 2 เราต้องหาค่าความเร่งจากสูตรที่ว่านะครับซิกมา F เท่ากับ ma เสร็จปุ๊บเราต้องแตกแรง F ออกมาเพื่อจะหา a ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่า mg sin เซตานะครับ คือ mg sin เซตาตรงนี้ก็จะได้แรง F ออกมาตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ พอแตกออกมาปุ๊บนะครับ พอแตกออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ma นะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ คือ sin เซตาเนี่ยคือแตกออกมาตรงนี้นะ อันนี้คือ mg sin เซตาความหมายของมันนะ ส่วนนี้คือแรง F นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้m ตัด m เนาะนะครับ a เนี่ยก็จะเท่ากับ g sin เซตานะครับ พอเราได้ค่าความเร่งออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปแทนค่าในสูตรเดิมเลยนะครับ สูตรเดิมที่ว่าก็คือ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2นะครับความเร็วต้นเป็น0เหมือนเดิมตัดทิ้งs ตรงนี้คืออะไร s ตรงนี้ก็คือ ค่าความสูงเหมือนเดิมนะครับ คือระยะความสูงตรงนี้นั่นเอง นะครับ คือค่า h เท่ากับ s นะครับ คือระยะทางนะครับ พอเท่ากันปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครูเปลี่ยนจาก s นี้เป็น h แล้วนะ เสร็จปุ๊บก็เหลือแค่เศษ1ส่วน2ส่วน a ตรงนี้จะเป็น g sin เซตานะครับ แล้วก็ t กำลัง2ย้ายข้างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะได้ ว่านะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น sin เซตาใช่ไหมเราก็จะได้เป็น ตรงนี้เป็นเอาไปคูณก่อนเนาะ 2h อันนี้เป็น t กำลังสองนะครับ ครูยังไม่ติด square root เข้าไปนะครับ 2h หารด้วย g sin เซตานะครับ g sin เซตา นะครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ ติด square root ของมันไว้ t กำลังสองนี้นะครับ ก็กลายเป็น t เท่ากับ square root 2h g sin เซตา นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวค่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เท่ากัน นะครับ นักเรียน ตรงนี้เป็น t เท่ากับ 2h หารด้วย g แต่ว่าตรงนี้เป็น t เท่ากับ 2h หารด้วย g sin เซตานักเรียนก็จะเห็นว่าค่าเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเนี้ยสรุปว่าไม่เท่ากัน นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคือ ความเร็วขณะตกถึงพื้นนะครับ ตัวความเร็วขณะตกถึงพื้นเนี่ย เราจะพิจารณานะครับจากแนวการตกนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือแนวการตกของวัตถุกรณีที่ 1 ก็จะมีระยะทางคือ h แต่นักเรียนลองดูตัวนี้นะครับ การตกของกรณีที่2เนี่ย มันก็จะตกตามพื้นเอียงลงมาตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนคิดว่าตัว ระยะความสูงตรงนี้กับระยะตรง x ตรงนี้นักเรียนคิดว่าเท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันปุ๊บความเร็วจะเท่ากันไหม เป็นไปไม่ได้นะครับ ความเร็วก็ไม่เท่ากันอยู่ดี โมเมนตัม เท่ากันขณะตกพื้น อันนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ตกมาในแนวดิ่ง ส่วนตรงนี้ตกมาในแนวพื้นเอียงนะครับ มันจะเท่ากันไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวโมเมนตัมที่เราหานะครับ มันจะต้องมีทิศทางกับแรงเนี่ยไปในทางเดียวกัน ใช่ไหมครับ ดังนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปคนละทิศนะครับ ต่อไปแรงสุทธิที่กระทำต่อวัตถุเท่ากันนะครับ ตัวแรงสุทธิเนี่ยนะครับแรงสุทธิ ก็คือ ซิกมา F ของเรานั่นเอง กรณีแรกเนี่ยซิกมา F ของเราจะเป็นอะไรซิกมา F เท่ากับ mg ก็คือมีแรงเนี่ยดึงลงมาก็คือแรง mg นั่นเอง ดังนั้นการหาซิกมา F ของเราไม่ยากคือซิกมา F เท่ากับ mg แต่กรณีที่ 2 แรงสุทธิของเราเนี่ยที่ลงมาเนี่ยจะต้องเป็น อะไรครับ แรง N นะครับ แรงหรือว่าหาออกมาก็คือ mg sin นั่นเอง นะครับ จะเห็นว่า 2 กรณีเนี้ยแรงของเรามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้น แรงสุทธิของวัตถุเท่ากันนี้ไม่ถูกนะครับ ข้อสุดท้ายที่มันถูกที่บอกว่า อัตราเร็วขณะตกถึงพื้นเท่ากัน หมายถึงอะไร อัตราเร็วขณะตกถึงพื้นที่มันเท่ากันเนี่ยนะครับ เราจะเทียบจากสูตรอะไรครับ เราจะเทียบจากสูตรกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ที่บอกว่านะครับ ซิกมา e 1เท่ากับซิกมา e 2นะครับ หรือเราเทียบกันเป็น mgh เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ ตรงนี้ก็ มวลมวลตัดมวลเนาะนะครับ ที่บอกว่าอัตราเร็วเท่ากันนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้คิด เหมือนกับ เป็นระยะเป็นทิศทางการเคลื่อนที่เหมือนความเร็ว ถ้าความเร็วนี่มันไม่ต้องไปตามทิศ แต่ถ้าอัตราเร็วเนี่ยมันไม่มีทิศทางนะครับดังนั้นเราจึงได้สูตรตรงนี้ เดี๋ยวครูจะพิสูจน์ออกมาว่ามันเท่ากันยังไงนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ย้าย2นะครับ จากที่มันหารอยู่ไปคูณนะครับ เราก็จะได้ ว่า 2gh นะครับ เท่ากับ v กำลัง2พอเรา ถอดออกมานะครับ เราติดตัว square root เอาไว้นะครับ เราก็จะได้ v ธรรมดาเนี่ยเท่ากับ square root 2gh นะครับ ในทางเดียวกันนะครับ ของกรณีที่ 2 เราก็จะได้ว่าซิกมา e 1เท่ากับซิกมา e 2เหมือนกันนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น m gh นะครับ หรือพลังงานศักย์ของเราเท่ากับพลังงานจลน์เศษ1ส่วน2 m v กำลัง2นะครับ คือกรณีที่ 2 เห็นไหมมันก็ไม่ได้มาระบุว่าต้องใช้ทิศทาง x ตรงนี้ แต่มันระบุว่าเป็นความสูงว่าคือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ตรงนี้ว่า เหมือนกันเลยนะครับกับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวครูคิดให้ดูอีกรอบแล้วกัน m ตัด m นะครับ2ตรงนี้ย้ายไปคูณได้เป็น 2gh ติด v กำลัง2นะครับ v กำลัง2เหลือ v เดียวก็คือติด square root เข้าไปก็คือ 2gh เห็นไหมครับ อัตราเร็วเนี่ยจะเท่ากัน นะครับของ 2 กรณี เพราะว่ามันไม่ได้พิจารณาทิศทางนั่นเอง นะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าปล่อยวัตถุ ในแนวดิ่งกับปล่อยวัตถุตามพื้นเอียงที่ไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยมีอะไรที่เท่ากัน สิ่งที่เท่ากันก็คืออัตราเร็วขณะตกถึงพื้นนั่นเองนะครับ ก็คือข้อที่5นะครับ แต่ว่านักเรียนมักจะสับสนกับตรงนี้นะ คือความเร็วนะครับ มันต่างกันนะครับ ถ้าความเร็วเราต้องพิจารณาถึงทิศทางด้วย ถ้าความเร็วเนี่ยเราต้องคิดพิจารณาจากแนวนี้นะครับ แต่ถ้าอัตราเร็วเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับทิศทางเลย นะครับ ดังนั้นข้อ 53 นี้ก็เลยตอบข้อที่ 5 นั่นเองนะครับแล้วเราไปดูข้อถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม.4 ถึงม.6 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป